สวัสดีครับค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้ผม ดิฉันจะขอพาทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งนวัตกรรมความหรูหรา และความเหนือระดับที่แท้จริง นี่คือ สองพันยี่สิบห้า Newtech BL หนึ่ง Ultra สุดยอดผลงานชิ้นเอกที่รวบรวมทั้งเทคโนโลยีความล้ำสมัยและความสง่างามในทุกมิติ ขีดขีดขีด บทนำ ความรู้สึกแห่งความหรูหรา เมื่อก้าวเข้าสู่โชว์รูม VIP แห่งนี้ สิ่งแรกที่ทุกท่านสัมผัสได้คือบรรยากาศแห่งความโอ่อ่า พื้นหินอ่อนสีขาวสะท้อนแสงระยิบระยับราวกับคริสตัล ทุกมุมส่องประกายด้วยไฟเลดอัจฉริยะผสมผสานกับการออกแบบที่เหนือกาลเวลา เพื่อให้รถยนต์รุ่นพิเศษคันนี้ ได้เปล่งประกายที่สุดในทุกสายตา เสียงดนตรีอันนุ่มลึกผสานเข้ากับบรรยากาศไฟที่เคลื่อนไหวอย่างมีศิลปะ ทำให้ทุกการมองดู BL หนึ่ง Ultra ไม่ใช่แค่การชมรถ แต่คือประสบการณ์เหนือระดับ ขีดขีดขีด การออกแบบภายนอก Exterior Design Newtech BL หนึ่ง Ultra ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเส้นสายการออกแบบที่เฉียบคม เรียบง่ายแต่ทรงพลัง ทุกโค้งทุกเส้นล้วนถูกคิดมาอย่างพิถีพิถัน ตัวถังที่ใช้วัสดุน้ำหนักเบาพิเศษ แต่ให้ความแข็งแรงสูงสุดพร้อมเคลือบด้วยสีเกรด Ultra HD Premium ที่สะท้อนแสงได้อย่างน่าทึ่ง ด้านหน้ามาพร้อมไฟเลดแมทริกอัจฉริยะที่ไม่เพียงแค่สวยงามแต่ยังปรับมุมและความสว่างได้อัตโนมัติตามสภาพถนน กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์หรูโอบล้อมด้วยเส้นโครเมียมให้ความรู้สึกพรีเมียมเหนือระดับ ด้านข้างโชว์ล้อแม็กดีไซน์สปอร์ตขนาดใหญ่ เสริมด้วยเส้นสายที่ไหลลื่นเสมือนสายน้ำที่สะท้อนแสงไฟในโชว์รูมหรูหรา ด้านหลังมาพร้อมดีไซน์ไฟท้ายรูปแบบใหม่ ล้ำอนาคตมอบเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่มีใครเหมือน ขีดขีดขีด สมรรถนะ Performance BL หนึ่ง Ultra ไม่ได้เป็นเพียงรถที่สวยแต่ยังทรงพลังเกินคาด เครื่องยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดพร้อมเทคโนโลยีไฮบริด Ultra Drive ที่ผสานกำลังไฟฟ้าเข้ากับเครื่องยนต์สันดาปให้สมรรถนะสูงสุดแต่ประหยัดพลังงาน กำลังแรงม้าพุ่งทะยานเหนือกว่า สี่ร้อย เอช พี พร้อมระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะ Intelligent All Wheel Drive ที่ปรับการทำงานตามสภาพถนนจริงแบบเรียลไทม์ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ภายในไม่กี่วินาที นี่คือพลังแห่งนวัตกรรมที่ออกแบบมาเพื่อผู้ที่ต้องการเหนือกว่าทุกข้อจำกัด ขีดขีดขีด ห้องโดยสาร Interior and Luxury Cabin เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสาร ทุกท่านจะได้พบกับโลกแห่งความหรูหราที่แท้จริง เบาะหนังแท้เกรดอัลตร้าพรีเมียมที่ตัดเย็บด้วยงานฝีมือชั้นสูงจากช่างผู้เชี่ยวชาญ แต่ละเส้นตะเข็บถูกออกแบบให้โอบรับสรีระได้อย่างสมบูรณ์แบบ ภายในตกแต่งด้วยลายไม้หรูและวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์พร้อมระบบไฟ ambient light กว่า หกสิบสี่ เฉดสีที่สามารถปรับเปลี่ยนบรรยากาศภายในให้เหมาะกับอารมณ์ของผู้ขับ หน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ Ultra HD รองรับการเชื่อมต่อ เอ ไอ Assistant ที่คอยช่วยเหลือคุณตลอดการเดินทาง ไม่ว่าคุณต้องการควบคุมเสียงเพลง แผนที่หรือแม้แต่ควบคุมบรรยากาศภายใน เพียงสั่งงานด้วยเสียงระบบก็พร้อมทำงานทันที ขีดขีดขีด ระบบเสียง Sound and Entertainment บี แอล หนึ่ง Ultra มอบประสบการณ์เสียงระดับคอนเสิร์ต ด้วยระบบลำโพงรอบทิศทาง Ultra Surround Hi-Fi ที่ถูกปรับแต่งโดยวิศวกรเสียงระดับโลก ทุกโน้ตทุกจังหวะสะอาดคมชัดและทรงพลังทำให้ทุกการเดินทางคือการดื่มด่ำกับเสียงดนตรีที่สมบูรณ์แบบ ขีดขีดขีด ความปลอดภัย Safety and Innovation ในด้านความปลอดภัย บี แอล หนึ่ง Ultra มาพร้อมกับเทคโนโลยี เอ ไอ Guardian ที่สามารถตรวจจับเหตุการณ์รอบคันได้ สามร้อยหกสิบ องศา ระบบเบรกอัจฉริยะระบบช่วยจอดอัตโนมัติและระบบช่วยควบคุมการขับขี่บนทุกสภาพถนน มอบความมั่นใจสูงสุดในทุกเส้นทาง ขีดขีดขีด ความเชื่อมต่อ Connectivity การเชื่อมต่อไม่ใช่แค่เทคโนโลยี แต่คือการใช้ชีวิต บี แอล หนึ่ง Ultra รองรับการเชื่อมต่อ ห้าจี Ultra Speed ทำให้ทุกข้อมูลออนไลน์เกิดขึ้นแบบเรียลไทม์ ไม่ว่าคุณจะประชุมผ่านวิดีโอดูภาพยนตร์หรือเล่นเกมออนไลน์ทุกอย่างไหลลื่นรวดเร็วไม่มีสะดุด ขีดขีดขีด สรุป สุดยอดแห่งผลงาน นี่คือ สองพันยี่สิบห้า Newtech บี แอล หนึ่ง Ultra ผลงานที่ไม่ได้สร้างมาเพื่อใครก็ได้ แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อผู้นำตัวจริง ผู้ที่ต้องการความสมบูรณ์แบบความหรูหราและพลังที่เหนือชั้น ขีดขีดขีด ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของ บี แอล หนึ่ง Ultra โลกที่ทุกเส้นทาง คือเวทีแสดงความเป็นผู้นำ โลกที่ทุกการขับเคลื่อน คือการประกาศเกียรติแห่งความสำเร็จ Newtech บี แอล หนึ่ง Ultra สองพันยี่สิบห้า Beyond Luxury Beyond Power สวัสดีครับ ค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้ผม ดิฉันจะขอพาทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งนวัตกรรมความหรูหรา และความเหนือระดับที่แท้จริง นี่คือ สองพันยี่สิบห้า Newtech บี แอล หนึ่ง Ultra สุดยอดผลงานชิ้นเอกที่รวบรวมทั้งเทคโนโลยีความล้ำสมัยและความสง่างามในทุกมิติ ขีดขีดขีด บทนำ ความรู้สึกแห่งความหรูหรา เมื่อก้าวเข้าสู่โชว์รูม VIP แห่งนี้ สิ่งแรกที่ทุกท่านสัมผัสได้คือบรรยากาศแห่งความโอ่อ่า พื้นหินอ่อนสีขาวสะท้อนแสงระยิบระยับราวกับคริสตัล ทุกมุมส่องประกายด้วยไฟเลดอัจฉริยะผสมผสานกับการออกแบบที่เหนือกาลเวลา เพื่อให้รถยนต์รุ่นพิเศษคันนี้ ได้เปล่งประกายที่สุดในทุกสายตา เสียงดนตรีอันนุ่มลึกผสานเข้ากับบรรยากาศไฟที่เคลื่อนไหวอย่างมีศิลปะ ทำให้ทุกการมองดู บี แอล หนึ่ง Ultra ไม่ใช่แค่การชมรถ แต่คือประสบการณ์เหนือระดับ ขีดขีดขีด การออกแบบภายนอก Exterior Design Newtech บี แอล หนึ่ง Ultra ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเส้นสายการออกแบบที่เฉียบคม เรียบง่ายแต่ทรงพลัง ทุกโค้งทุกเส้นล้วนถูกคิดมาอย่างพิถีพิถัน ตัวถังที่ใช้วัสดุน้ำหนักเบาพิเศษ แต่ให้ความแข็งแรงสูงสุดพร้อมเคลือบด้วยสีเกรด Ultra HD Premium ที่สะท้อนแสงได้อย่างน่าทึ่ง ด้านหน้ามาพร้อมไฟเลดแมทริกอัจฉริยะที่ไม่เพียงแค่สวยงามแต่ยังปรับมุมและความสว่างได้อัตโนมัติตามสภาพถนน กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์หรูโอบล้อมด้วยเส้นโครเมียมให้ความรู้สึกพรีเมียมเหนือระดับ ด้านข้างโชว์ล้อแม็กดีไซน์สปอร์ตขนาดใหญ่ เสริมด้วยเส้นสายที่ไหลลื่นเสมือนสายน้ำที่สะท้อนแสงไฟในโชว์รูมหรูหรา ด้านหลังมาพร้อมดีไซน์ไฟท้ายรูปแบบใหม่ ล้ำอนาคตมอบเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่มีใครเหมือน ขีดขีดขีด